จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันเสาร์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่บ้านเกษียณพาพ่อแม่พี่น้องมาส้มน้องๆตั๊กแตนเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ได้2 เดือนกว่าพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็กำลังวางไข่เนาะค่ะเนาะ อันแม่บ้านก็ได้เอาทรายเข้ามาให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกำลังพร้อมวางไข่แล้วค่ะ แม่พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เฮาเอาทรายมาใส่นี่เฮาก็ใส่แบบว่าบ่ต่ำคักเนาะค่ะเนาะให้ก้นเพิ่นทางลงได้พ่อแม่พี่น้อง อันที่เป็นหู้จังปองแกงแป้งอยู่นี่กัน เพิ่นไข่แล้วเด้อค่ะเด้อนี่ แม่บ้านมายืนเบิ่งมื้อเช้านี่ค่ะเพิ่นกำลังเอาก้นลงเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ค่ะ เพิ่นกำลังเอาก้นทางลงดินทรายพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นทางลงไปจะประจำก้นเพิ่นนี่เด้พ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เลี้ยงมาได้2 เดือนพ่อแม่พี่น้อง2 เดือนกว่าพอดี จังรอลุ้นตอนต่อไปเด้อค่ะเด้อว่าพวกเฮาสิเลี้ยงสำเร็จบ่พ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เอาไข่มาลองเบิ่งขีดหนึ่งเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ทันได้เลี้ยงลองเบิ่งหลายพ่อแม่พี่น้องก็เอามาลองเบิ่งขีดเดียวค่ะ พอดีก็ได้ใหญ่ก็ได้ เพาะไข่แล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิตรงเอา3 มื้อเฮาก็สิออกมาห่อนเอาไข่เนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ออกแล้วก็เอาไปใส่ไม้พ่อแม่พี่น้องเอาอันทรายเขามาห้องไม้ให้เพิ่นไข่ใส่ไม้พ่อแม่พี่น้อง ก็มีความสุขอยู่ค่ะเลี้ยงตั๊กแตนก็ได้ <laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ อยากเลี้ยงก็เลยลองเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ใจบ่รักก็เลี้ยงบ่ได้อีหลีเดะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าสมมุติว่าผู้ใดอยากเลี้ยงตั๊กแตนก็ต้องปลูกหญ้าหวานไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อตอนใหญ่มานี่กินเก่งเก่งพ่อแม่พี่น้อง ตอนก่อนเพิ่นสิโคมกันเนาะค่ะเนาะ ก่อนเพิ่นสิจับคู่กันจั่งซี้ กินเก่งเก่งพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยหญ้าหวานเนาะค่ะเนาะ ไผมีใบกล้วยก็ตัดใบกล้วยใส่พ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เพิ่นไข่แล้วแล้วเฮาฮ้องเอาไข่แล้วแล้วเฮาก็ฟ้าวเอาโตเพิ่นออกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อถ้าเอาออกบ่ทันนี่เพิ่นก็สิตายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ศึกษามาตานำเพิ่นเลี้ยงก่อนพู้นล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าหลังจากที่เฮาฮ้องเอาไข่เรียบร้อยแล้วเฮาฟ้าวเอาโตเพิ่นออกพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเอาไว้โดนจั่งซี้มันก็สิตายจากเฮา สิประมาณนี้แหละเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านมาอั่น ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ก็บ่หลายดอกค่ะมีตั๊กแตนได้ไข่มานำเพิ่นขีดหนึ่ง ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะลองไปเรื่อยๆนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องลองผิดลองถูกไปนี่ล่ะ เบิ่งค่ะแม่บ้านเจ้าให้เบิ่ง เพิ่นกำลังสิเอาก้นลง แทงลงกองทรายเนาะค่ะเนาะ เฮาก็อันไข่มื้อนี้มื้อแรกล่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่งไข่วันนี้วันแรก มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะเนาะทุกๆคน วันเสาร์เด็กๆหยุดโรงเรียน มื้อนี้ก็มาถ่ายคลิปสั้นให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าการตั๊กแตนเพิ่นวางไข่เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเฮาบ่เอาทรายมาเข้ามาให้จั่งซี้ก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิไข่ใส่หยัง ต้องเอาทรายเข้ามาฮองให้เพิ่นจั่งซี้พ่อแม่พี่น้อง เป็นจอเป็นฮูจ้องป้องแก้งแป้งเนาะค่ะ
ใส่น้ำพุ่งจัด
จอเป็นฮูจ้องป้องแก้งแป้ง เลี้ยงลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เออ กัดคนบัดนี่ เออ เจ็บแท้ โอ้ย มากัดมือคน กัดเจ็บเจ็บพ่อแม่พี่น้อง มากัดมือคนจั่งใด สิประมาณนี้แหละเนาะค่ะเนาะ จั่งรอลุ้นตอนต่อไปเด้อค่ะเด้อ ว่าอันเพิ่นไข่แล้ว แม่บ้านสิเอามาห่อนเอาไข่แบบใดจั่งใด จั่งคอยชมตอนต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ คลิปนี้แม่บ้านกันสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเนาะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แม่บ้านก็สิได้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ